สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อทำไมกีตาร์จีนถึงราคาถูก โอเค สวัสดีครับ มีท่านหนึ่งถามมาว่าอาจารย์ครับกีตาร์ All Solid ไม้หน้า Spruce ไม้หลัง Mahogany นะครับทำไมเดี๋ยวนี้ถูกจัง ราคา ห้าถึงหกพัน บาทในแบรนด์จีนนะครับ อยากทราบว่าไม้ก็เป็นไม้ชนิดเดียวกันเนาะแต่ว่าทำไมราคาต่างกัน เสียงที่ได้เหมือนแบรนด์แพงๆ แบรนด์ดังๆ ได้ไหมครับ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดกันในกรณีนี้นิดนึง พอดีวันนี้มันจะไม่ใช่คลิปสอนอะไรเลยเนาะ คือมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ เหมือนแชร์ให้กันฟังแล้วกันนะครับ ต้องเล่าคร่าวๆแบบนี้ว่ากีตาร์จีนเนี่ย เข้ามาในบ้านเราค่อนข้างเยอะเนาะ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ภายใน สิบ ปีหลังหรือ สิบ กว่าปีหลังมาเนี้ยกีตาร์แบรนด์จีนได้มีการพัฒนาไปค่อนข้างเยอะ ถามว่าดีไหม ผมตอบว่ามันเหมาะสมในแต่ละ position ของคนที่ใช้มันที่ซื้อมันหรือว่าที่ต้องการมัน นะครับ มันมี rate ราคาตั้งแต่ราคาถูก ยันราคาหลักหมื่นเนาะหมื่นสองหมื่นสามหมื่นผม เห็นว่าน่าจะมีประมาณนั้นอยู่ ทีนี้ต้องเล่าก่อนว่าภายใน สิบ ปีหลังมาเนี้ยกีตาร์แบรนด์จีนได้พัฒนาขึ้นไปเยอะมาก แล้วก็ราคามันก็มี drop ลงมาค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งถ้าเกิดพูดกันเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเราแทบจะไม่เห็นเลย เราจะเห็นกีตาร์จากเกาหลีนะครับ กีตาร์จากอินโดนะครับเป็นหลัก ซึ่งอินโดเนี่ยเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือตั้งแต่ผมหัดเล่นกีตาร์เลย ตั้งแต่เราๆอายุ สิบสาม สิบสี่เนาะก็ ยี่สิบ กว่าปีละนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่าพอในเมื่อกีตาร์จีนเนี่ยครับเขาเนี่ยเข้ามาอยู่ในตลาดบ้านเรา ตอนนี้เราพูดกันถึง ระบบธุรกิจและระบบการทำธุรกิจหรือว่าระบบการขายแบบธุรกิจแล้วนะครับ เพราะว่าในแง่ของแบบช่างเนี่ยมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ นะครับ ทีนี้พอลักษณะของกีตาร์จีนที่มันเข้ามาในบ้านเราเยอะเนี่ยจากที่มันเริ่มแปลกๆ จากในมุมมองที่การมองว่ากีตาร์จีนเราเริ่มมี stereotype อ่ะเราเริ่มมีความคิดเห็นกันมันแบบเวลาเห็นกีตาร์จีนปั๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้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 นะไม่ดีนะแย่นะอะไรเงี้ย มันก็ถูกเริ่มเปลี่ยนไป เพราะในการเห็นที่บ่อยเนี่ยหรือการได้พบเจอที่บ่อยเนี่ยเราก็จะเริ่มซึมซับเข้ามาละ ทีนี้ถามว่าเสียงมันจะดีเหมือนกับแบรนด์ดังได้ไหม ผมมองภาพเป็นว่าอืมไม่ได้บอกว่าดีกว่าหรือแย่กว่านะครับแต่ผมจะบอกว่ามันมี กุ๊กมันมีเชฟมันมีร้านทำอาหารที่คนละร้านกันแต่ใช้วัตถุดิบเดียวกัน แล้วปรุงอาหารออกมาซึ่งแต่ละร้านมันก็จะไม่เหมือนกันเสียงที่ได้จากแบรนด์จีนหรือว่าแบรนด์ดังต่างๆเนี่ยมันก็จะมี character ตาม branding ของเขานะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสผม ผมไม่ชี้นำแล้วกันว่าแบบไหนดีกว่า แต่ว่าลักษณะของการทำธุรกิจแล้วกันผมอยากพูดในเรื่องนี้มันเป็นระบบเศรษฐกิจใหญ่นะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับราคาเนาะในคำถามเนี้ยมันจะมีเรื่องของราคาเข้ามาเกี่ยว ว่าทำไมมันถึงถูกนะครับโอเค ระบบธุรกิจนะครับ ระบบธุรกิจมันจะมี segment ของลูกค้าเขาเรียกว่า segmentation นะครับ ลูกค้าเนี่ยแต่ละ segment เนี่ย ในส่วนแบ่งการตลาดแต่ละส่วนเนี่ย มันมีต่างกัน และจำนวนของคนที่อยู่ใน segment แต่ละ segment ต่างกันนะครับ กีตาร์จีนก็ก็มี segmentation ที่ค่อนข้างชัดเจนก็คือมีตั้งแต่แพงยันถูกเนาะ ซึ่ง segment ตรงเนี้ย ในคนที่อยู่ใน segment นั้นเนี่ยก็จะมองไปในราคา พอ segment นั้นเกิดขึ้น segment เนี่ยถูกขีดมาจากราคานะครับกับ สอง คุณภาพ พอคนเราที่อยู่ใน segment นั้นเนี่ยเขาก็จะมองหากีตาร์ในราคาหรือว่าในคุณภาพที่อยู่ใน segment นั้นนะครับทีนี้การที่ธุรกิจเนี่ยเข้ามาจับใน segment นั้นเนี่ยเขาก็จะคำนวณละว่าต้องใช้ volume เท่าไหร่ในการขายและต้นทุนเท่าไหร่ในการผลิตนะครับทีนี้พอเขาคิดแบบนี้ปั๊บเนี่ย มันเกิดมาจากการ research มันจะมีขั้นตอนของ exploration ก็คือการสำรวจตลาดก่อน แล้วก็พอสำรวจตลาดเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปวาง position ของแบรนด์ แล้วก็ไปคำนวณเรื่องต้นทุน แล้วก็ไปพัฒนา Product ออกมา เพื่อให้ไปจับกับ segmentation นั้นนะครับ segment ของลูกค้ากลุ่มนั้น ทีนี้ถามว่าทำไมกีตาร์ all solid มันถึงราคาดิ่งลงไว้ที่ ห้าถึงหกพัน บาทได้ มันก็คือส่วนนั้นนะครับว่าเขามา research เรียบร้อยแล้ว มาสำรวจตลาด exploration เรียบร้อยนะครับ มาดู insight ของคนว่าจริงๆอ่ะคนที่เล่นกีตาร์ ในที่นี้เป็นโปร่งแล้วกันนะครับ ชอบแบบไหน สุดท้ายเนี่ยมันจะไปจบที่ all solid ดังนั้นเขาก็ทำราคาให้มันได้ และก็ต้นทุนให้มันได้ที่ all solid ตรงนั้น ซึ่งทีเนี้ยลักษณะการทำเนี่ยมันก็มีไม่มากหรอกครับ ไปไปเหมาไม้มาเป็น volume ใหญ่ๆเนาะขอตัดต้นทุนสูงๆ จีนเนี่ยเขาก็จะมีค่าครองชีพที่ต่ำกว่าเนาะซึ่งปัจจุบันผมก็ไม่แน่ใจว่ามันต่ำจริงหรือเปล่านะครับ แต่ด้วยการที่ทำ volume เยอะแล้วก็ความก้าวหน้าทางเครื่องจักรนะครับ เรื่อง engineer เรื่องอะไรพวกนี้มันทำให้เขาสามารถผลิตงานได้เร็วนะครับ ต้นทุนของเขาเนี่ยมันจะไปหนักทางเครื่องจักร ซึ่งผมว่าต้นทุนตรงนั้นอ่ะมันจะมีแค่ค่า maintenance เหมือนกับว่าเขาลงทุนทีเดียวปึ้ง แล้วก็ใช้ยาวๆอะครับ การผลิตของออกมามันก็เลยได้ปริมาณเยอะ ทีนี้ไอ้กีตาร์เนี่ยเขาก็ทราบดีว่ามันต้องใช้งานฝีมือ ซึ่งมันก็ใช้คนอยู่ประมาณหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่างานฝีมือถ้าไปวัดกันเรื่องความเร็วเนี่ย การใช้งานฝีมือเนี่ยมันจะอยู่กันคนละฝั่งเลย ทีนี้กีตาร์ที่เป็นงานฝีมือของแบรนด์จีนเนี่ยเขาก็จะต้องทำ volume น้อยลง แล้วเขาก็ขายในราคาที่มากขึ้น มันก็จะผกผันกันแบบนี้เรื่อยๆ ถ้าเกิดกีตาร์ที่ไม่ได้เก็บงานอะไรมากมาย หรือว่าไม่ได้มี detail อะไรมากมาย งานมันก็จะออกมาเร็วเนาะ มันก็สามารถ drop ราคาได้ต่ำลง ทีนี้เขาคิดมาแล้วว่าราคาขายนะหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหกพัน แน่นอนว่าต้นทุนมันต้องมาถูกกว่านั้นแน่นอนเนาะ เพราะว่า ตัวร้านค้าเองก็ต้องได้กำไรอ่ะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเรื่องปกติครับทีนี้ถามว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยต้นทุนมันอาจจะมาที่ สามพัน ก็ได้ผมเดาๆนะผมไม่ใช่ร้านขายนะครับทีนี้สมมติว่าต้นทุนมา สามพัน เนี่ยเขาก็ต้องคิดแล้วว่าไม้หน้าทำยังไงไม้หลังทำยังไงคอทำยังไงต้นทุนในการผลิตทำยังไง man-hour ของคนงานเท่าไหร่ต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้ว volume ในการผลิตออกมาล็อตนึงเนี่ยขายที่ประเทศไหนซึ่งจริงๆผมมองภาพว่าก็มาขายที่บ้านเราเนี่ยแหละครับแล้วก็อาจจะไปขายเมืองนอกด้วยแต่ว่าเรากำลังพูดถึง segmentation เนาะซึ่ง segmentation ของของฝรั่งเนี่ยกีตาร์ที่เป็นค่อนข้างถูกเนี่ยมันไม่ได้ถูกวางไว้ตรงนั้นคือคนไม่ได้นิยมกันซะส่วนใหญ่เขาก็จะมีแบรนด์ของเขาแล้วก็จะมีระบบเศรษฐกิจของเขาความชื่นความชอบของเขาแล้วก็ insight ข้างในของเขานะครับทีนี้ insight บ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างซีเรียสเนาะเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบหลายๆอย่างผมจะบอกว่า insight ของคนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทีนี้เมื่อเราได้เห็นกีตาร์จีนบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเราก็จะชื่นชอบมันไปเองนะครับประกอบกับกีตาร์จีนก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอันนั้นก็เป็นเรื่องของการตลาดนะครับมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนพอ insight ของคนเปลี่ยนเขาก็เข้ามาขายบ้านเราได้ง่ายแค่นั้นเองครับถามว่าเราสามารถทำอย่างนั้นได้ไหมผมจะพยายามพูดเรื่องนี้หลายๆรอบว่าจริงๆแล้วประเทศเรามันควรที่จะมีโรงงานทำกีตาร์บ้างที่เป็นโรงงานจริงๆแล้วก็ทำส่งขายที่อื่นบ้างแต่มันก็ไม่มีเนาะมันก็ผ่านไปหลายปีแล้วอะมันมันมันก็มีเล็กๆย่อยๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแบบถึงกับสร้างระบบเศรษฐกิจหรือสร้างระบบธุรกิจตัวหนึ่งขึ้นมาได้แล้วก็สามารถขายเอาไปทั่วโลกได้ทีเนี้ยกลับไปที่คำถามนะครับทำไมราคาถูกจัง นั่นเกิดมาจากเขาแค่ขยับ product line ของเขาให้มา touch กับ insight ของคนในบ้านเรานะครับคือคนอยากได้กีตาร์ all solid ในราคาถูกให้อยู่ใน position ถูกถามว่ามันจะดีได้กับแบรนด์ดังๆ ห้าหกหมื่นไหมเรื่องราคามันเป็นคำตอบอยู่แล้วนะครับ Made in ยู เอส เอ กับ Made in China ก็ยังเป็นสิ่งที่ที่ไม่เหมือนกันอยู่ดี Made in Japan ก็จะไม่เหมือนกันอยู่ดีและราคาของมันก็จะถูกวาง position ไว้แน่นอน Made in ยู เอส เอ ก็ราคาสูงนะครับ Made in Japan ราคาก็ไม่เท่า ยู เอส เอ หรอกแต่ว่า Made in Japan ก็จะเป็นราคาที่สูงเหมือนกันแต่ก็จะมีความแตกต่างของทางด้านงานฝีมือซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องของระบบเศรษฐกิจของเขาระบบการใช้ชีวิตของเขาซะด้วยซ้ำนะครับพอกลับมาที่แบรนด์ไทยเนี่ยมันก็ไม่มีเลยเนาะผมอยากพูดเรื่องนี้หลายๆครั้งแต่ว่าแบรนด์ไทยก็ไม่มีเลยคือประเทศเราไม่ได้มีแบรนด์ที่สามารถเอาไปขายทั่วโลกได้มันก็เป็นเรื่องแปลกนิดนึงเนาะประเทศเราโอเคกลับมาที่คำถามของว่าเสียงมันจะเหมือนกันหรือเปล่าก็ก็ตอบได้ว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนครับผมก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยแบรนด์จีนจะดันให้เสียงดีหรือว่าคุณภาพงานดีเท่ากับ ยู เอส เอ หรือเปล่าแต่ผมมองภาพว่าต่อให้มันเท่ากันได้หรือว่าดีเท่ากันได้เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ยากแต่ถามว่าราคาจะได้เท่านี้หรือเปล่าก็ต้องตอบว่าไม่มีทางแน่นอนนะครับโอเคสำหรับวันนี้น่าจะเป็นคลิปที่พูดคุยกันเนาะขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมแบรนด์จีนทำไมถูกจัง